ไปเพื่อนๆอยู่ช่องชาวชาว Channel ครับผม อยู่ที่ร้านหน้าร้านพี่ยาคนรุมนะวันนี้วันอาทิตย์ไปดูว่าเป็นไงบ้างไปไปอัปเดตหน่อยไปไปเลยไปเลยลุยไปเลย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ
อ่า
น้ำน้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
ชาวชาว Channel
อ่าดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนที่จะตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
เออ
ชาวชาว
อ่า
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จาก trader พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
อ่ะ <laughs> จาก trader สายแดกให้เปลี่ยนเป็นชาวชาว Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่มาแนล
อ่าแล้วพูดดังๆเลยชาวชาว Channel ดัง
พูดสิคะ
อ่า
แน่นอน
อัปเดตร้านพี่ยาคนรุมนะเพื่อนๆวันนี้วันอาทิตย์คึกคักมากเลย ร้านหมูร้านใหม่ร้านหมูทอดนี่เป็นเจ้าใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่เป็นเจ้านี่มันเป็นเจ้าใหม่นะเพื่อน
อร่อยจ้า
ๆเนี่ยอร่อยจ้า
ดูสีเลยครับ
นะฮะ
ชิ้นใหญ่ๆครับผม
โอ้นี่ฮะ ดูหน้าร้านเขานะฮะ นี่
มาชิมได้นะ
เป็นข้าวเหนียวหมูทอดเพื่อนๆ ทางเขาทำสะอาดสะอาดนะมีมีมีที่ครอบอย่างดีนะ
อันนี้หมูใช่ไหมหมูค่ะ ยี่สิบบาท
นายหนุ่มหมูแดดเดียวเพื่อนๆกล่องยี่สิบบาท
ใช่ครับ
ชิมดูก่อนได้นะคะ
นี่ฮะ อันนี้มาทุกวันป่ะครับในร้านเนี้ย
เสาร์อาทิตย์จ้ะ
มามาทุกเสาร์อาทิตย์นะอ๋อ
ลองเสาร์อาทิตย์ดูก่อนครับผม
ขอลองเสาร์อาทิตย์นะเพื่อนๆ เนี่ยเนี่ยฮะร้านใหม่ร้านใหม่ล่าสุดครับเพื่อนๆอีกอย่างที่ทำให้ขายดีฮะมีให้ชิมด้วยนะเขาให้ลอง test ดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะเพื่อนๆเนี่ย
ชิมดูก่อนจ้าถูกใจค่อยซื้อพี่
นะฮะ ส่วนหนึ่งที่ทำให้น่าสนใจส่วนหนึ่งก็คือให้ให้ลูกค้าชิมนะว่ารสชาติเป็นยังไง
ให้ลูกค้าตัดสินใจก่อนครับผม
นะครับร้านใหม่ล่าสุดครับ นะฮะ นะครับ โอ้ ตอนนี้เตรียมมาวันละวันละกี่โลครับเนี่ย
วันนี้เอามาหกสิบครับ
นี่หกสิบโล
เมื่อวานเอามาสี่สิบเที่ยงหมดเลย
วันอาทิตย์ไม่วันอาทิตย์ยังไงก็ต้องเกิน
วันนี้ก็เลยลองหกสิบด้วย
ได้ฮะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็คงเป็นร้อยโลเพื่อนๆแต่ปัญหาคือต้องกระทะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะถ้าเกิดจะเป็นร้อยโลต้องแบบว่า อาจจะต้องปรับกระทะเพิ่มฮะ เพราะมาที่นี่จะท่วนจะไม่เขาตั้งหลักไม่ค่อยได้เพราะว่ามันขายดีเหมือนแจกไงเหมือนงานวัด
ไม่ทันเลยเมื่อวาน
ช่องวันเด็กเคยบอกเหมือนกันมันขายลูกชิ้นบอกไม่เคยเจออย่างนี้เลยเหมือนเหมือนเหมือนแจกเลยเขาบอกโอ้โหลูกค้ามาแบบทุกคนตั้งใจมาซื้อกันมาอุดหนุนกันนะนะฮะ ขอบคุณนะครับ
เออเออชั่วโมงครึ่งเฮ้ยเดี๋ยวเราเข้าข้างในสองคน
นี่ครับเพื่อน ไก่ย่างบัตรคิว นะครับ เนี่ย ล่าสุดสองพันมาแล้วเพื่อนๆร้านนี้ ต้องแจกบัตรคิวแต่เช้าเลยนะนี่ตอนนี้คิวที่หกสิบห้าแล้ว แปดโมงฮะแปดโมงครึ่ง เพื่อนอันนี้ไม่ใช่ปลาทูนะ มันคือปลาทูปลาทู
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่พี่เสร็จก่อนใกล้เสร็จแล้ว
ไม่ใช่ปลาทูคือปลาทูหูตัวตัวตัวใหญ่มากเพื่อน
ขอขอเวลาแป๊บนึงนะจ๊ะ
ดูไซส์เขานะฮะ
ใจเย็น
นี่เข่งนี้เท่าไหร่นะครับ
เพียงร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบเพื่อนๆโอ้ดูตัวดูตัวครับ
เสร็จยัง
อย่างบิ๊กเบิ้มเลยกินทั้งหมู่บ้านป่ะเนี่ย
แป๊บนึงจะเสร็จแล้วจ้ะ
นะครับแข่งกันร้อยยี่สิบนะเพื่อนตัวหกสิบบาทตัวใหญ่มาก ตัวน่ามีสี่ขีด
แล้วก็อีกเข่งนึง
ผมมีไซส์แบบหูไซส์จัมโบ้เลยเนี่ย เนี่ย
อีกเข่งนึง
ไซส์ไซส์มาตรฐานก็มีนะเนี่ยอันนี้แข่งห้าสิบบาทนะฮะ
ไม่ได้มีคู่
เนี่ยขายดีมาก ร้านเพลินนะชื่อร้านเขา
เอาเป็น
เนี่ยข้าวโป่ง ข้าวเกรียบว่าวเพื่อน เนี่ยฟิลวันโดนพิยาตีอยู่ คือมันเหนื่อยบางทีคนเข้าใจว่าพูดไม่เพราะคือเขาด้วยด้วยความเหนื่อยนะ
ครับข้าวเกรี๊ยวข้าวโป่งครับ
เนี่ยข้าวโป่ง
อร่อยนะครับพี่
นี่ ขนมไก่หง ร้านนี้อยู่มานานแล้ว ขนมไก่หง ซาลาเปาห้าบาทเพื่อน ไม่เป็นไรครับ มันไม่สะดวก
เอาลูกชิมไหม
ให้ลูกค้าลูกค้าชิมให้ลูกค้าชิมให้ลูกค้าชิมเนี่ย ให้ให้ให้น้องชิมนะฮะ
อ๋อเดี๋ยวไปไหน
อ่ะน้องน้องชิมลูกเออ
เอออันนั้นซื้อก็คือซื้อ
อืมซื้อคือซื้อชิมคือชิม
ชิมชิม
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อยอร่อยเปล่า
ยังไม่ถึงไส้เลยลูกยังไม่ถึงไส้
อร่อย ยังไม่ยังไม่เคี้ยวเลยบอกอร่อยแล้ว <laughs> โอเค
ให้มันถึงไส้ก่อนนั่นแหละมัน
เอออร่อยไหม อร่อย อร่อยแล้วเรากลับบ้านดีกว่านะอิ่มแล้วเนี่ย ขอบคุณนะครับ เนี่ยคนขายใจดีนะให้ชิมด้วยเนี่ย นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
มันคือห่อหมกทะเล
ใบเหลียง
ห่อหมก
น้ำดอกไม้
ห่อหมกใบเหลียงครับเพื่อนๆจากภาคใต้เหรอ
พอเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ชุมพร
แม่ทำเอง
เลยค่ะ
อ๋อนี่ครับห่อหมกใบเหลียงเพื่อนๆนี่เจ้าใหม่ตลาดร้านพี่ยานะ
กะทิคั้นสดเลยค่ะ
เจ้าใหม่เจ้าใหม่
เจ้าใหม่ล่าสุดนะฮะ
มาวันแรกค่ะ
มานี่วันแรกเลยโอ้นี่ฮะ มาวันแรกเพื่อนๆห้าห่อร้อยมามา ผ่านมารีบมาครับมาช้าหมดได้มีมีมาไม่เยอะแล้วเนี่ย
มีมาไม่เยอะเพราะว่า
ยังยังตั้งหลักไม่ทันเพราะว่ามาที่นี่เหมือนแจกครับเพื่อนๆ
จริงเหรอ
จริง
เพิ่งขายวันแรก
เอามาเท่าไหร่ครับเอามาเอามาเท่าไหร่
สองร้อย
เองค่ะ
ไม่เกินไม่เกินสิบโมง
เหรอ ขอบคุณนะคะ
ครับผม
ทานให้อร่อยนะคะ
นี่ครับเพื่อน
กล้วยทอดจ้า
สองร้อยห่อคิดว่าไม่เกินสิบโมงเพื่อนวันนี้วันอาทิตย์ด้วย
ห่อหมกปลาทะเลค่ะห่อละยี่สิบเองค่ะ
หาช้อนเล็กๆมา
ช้อนเล็กๆมาตักชิมตักชิม
ช้อนใช้ช้อนมาแล้วตักตักแล้วไปเลยตักทีเดียวฮะ
ตักทิ้งเลยใช่ไหม
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวมันซ้ำกันไง มันทำให้ทำให้ขายดีขึ้น เนี่ยร้านนี้โหเนี่ย
ไม่ชอบจ้า
ร้านนี้ร้านให้เยอะครับพี่ยาชอบมาร้านนี้
ใช่
มันทอดกล้วยทอดร้านนี้
อ่า
ให้กระหน่ำเลยนะฮะ
พี่ยาการันตีอร่อยอร่อย
อยากเรียนตีแล้วอร่อยนะฮะ เนี่ยเขาทำสีเหลืองทองสวยเลยนะ ที่แปลกคือนี่เขามีน้ำจิ้มนะร้านนี้ น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มเต้าหู้ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อมันน้ำจิ้มเต้าหู้โอ้
จิ้มมันนะคะ
มีน้ำจิ้มแถมไปเลยยี่สิบบาทก็แถมแล้วเหรอ
ค่ะแถม
อืม เนี่ยเดี๋ยวลอง
ไม่อย่างเดียวเหรอคะ
ยี่สิบบาทมีกี่ชิ้นเนี่ยป้า
แปดจ้ะ
ยี่สิบบาทนี่ให้แปดชิ้นเลย
จ้ะ
มีน้ำจิ้มด้วย
จ้ะ
โอ้
แต่ถ้าถ้าถ้ามันถ้ากล้วยจะไม่ค่อยใส่
อ๋อจะใส่ให้เน้นเป็นมันใช่ไหม
จ้ะแล้วแต่ลูก
อ๋อถ้าสั่งมันจะให้น้ำจิ้ม อ๋อกล้วยหวานอยู่แล้วนี่ มันจะจืดกว่านิดนึง
จ้ะ
นี่เพื่อนแปดชิ้นยี่สิบบาท มีน้ำจิ้มด้วย อ๋อมีกากแถมด้วยครับเพื่อน พี่ยกยกชูให้ดูหน่อยยกยกให้ดูหน่อย นี่อันนี้เป็นร้านเก่าแก่แล้วฮะร้านกะเพรา ตัวกลมพาเพลินเพื่อน เนี่ยขายกะเพราปลดนี่ฮะเนี่ยเจ้านี้ นะฮะ เพื่อน ครับ มีเรื่องหลายแบบร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องความสะอาดมากเลยเพราะว่าเขามีฝาปิดให้เรียบร้อยนะช่วงที่ไม่มีคนนะตอนนี้เปิดไว้เพราะว่าลูกค้าเข้าตลอด เห็นลูกลูกลูกค้าชมมากเลยว่าร้านนี้ปิดฝาสะอาดสะอ้านมาก นะครับเพื่อน ผ่านมาก็เลยอย่าลืมแวะมาลองชิมดูครับเนี่ย กะเพรายี่สิบบาท ครับ อ่าพอลูกค้าบางเนี่ยเขาจะปิดฝาไว้ตลอดนะครับเพื่อนๆไม่ให้ฝุ่นลงแต่พอลูกค้าเยอะๆก็ต้องเปิดฝาเป็นเรื่องปกติอันนี้เข้าใจได้มีคนชมเยอะมากเลยว่าว่าปิดฝา ขอบคุณนะครับ นี่ นะฮะร้านน้ำส้มครับ คุณหนิง เนี่ยร้านนี้ ร้านนี้อยู่โรงงานอยู่สุขสวัสดิ์ครับเพื่อนๆแถวเอ่อสามแยกพระประแดง
สามแยกพระสมุทรเจดีย์
เออสามแยกพระสมุทรเจดีย์ จำสามแยกผิด นะครับ ร้าน นี่
คุณหนิง เค เอ็น
เค เอ็น นะเพื่อนๆ เค เอ็น ก็คือคุณหนิง เค เอ็น อ่านี่มีมีร้านติดกันเลยจ้า ประชันความอร่อยกันนะ อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยฮะ นะฮะ
ทำอะไรอ่ะ
นี่เป็นอีกร้านหนึ่ง สามใบเถาก็พาแฟบเพื่อนๆ ลุงผัดกับมือโป่งฮะวันอาทิตย์นะ ร้อยโลยังอะลุง
จ้า
วันเสาร์เอ้ยวันที่บอกแปดสิบโลใช่ไหมไม่ใช่เหรอวันธรรมดา
ตกเก้าสิบโล
เก้าสิบโลแล้วยังไม่ร้อยโลนะ
ยังไม่ไหว
หลังย่อก่อนว่า
ปวดแผล
ปวดแขนแล้วเนี่ยฮะวันนี้เก้าสิบโลไม่ใส่สีล่าสุด เป็นกล่องนิดนะประมาณกี่กล่องมาสักสองสักพันกี่พันกล่อง พันพันห้าร้อยกล่อง
ไม่ไม่ไม่เคยนับ
ไม่เคยนับแต่นับเป็นกิโลอย่างเดียวเนาะ
นะนับหมู
แล้วหมูเป็นกิโลเก้าสิบโล
หมูเก้าสิบโลอย่างอื่น
อ๋ออย่างอื่นไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวเฉพาะหมูฮะ
เก้าสิบโลเฉพาะหมูแล้วมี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 อะไรอีกมีหมูมีอะไรอีก
มีเครื่องในหน่อไม้
เครื่องในหน่อไม้
นะแล้วก็ไก่
ไก่อ๋อนี่ฮะ
แล้วร่วมสองร้อย
อ๋อเกือบสองร้อยโลเพื่อนรวมกันเพื่อนเกือบสองร้อยโลนะ นี่แต่จุดจุดขายอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงที่นี่ น้ำปลาพริกเขานะน้ำปลาพริกเขาจะแบบว่าพริกอลังการแล้วก็แบบว่า หอมเจียวฟูฟ่องมาก
จะไม่อิ่ม
ไม่หอมเจียวหอมสดผู้พิษ
ฮะ
อาหยิบช้อนให้หน่อย
เข้าใจไหม
คุณมากครับ
เพื่อน
เจ๊ยาบอกอร่อย
เอกลักษณ์เขาคือนี่ฮะ พริกน้ำปลาเขาเนี่ยฮะกระหน่ำได้เต็มที่เลยเขาไม่ว่านะ มีทั้งทั้งก็หอมหอมแล้วก็แล้วก็ ขอบคุณมากครับอันนี้เป็นงานมากเลยเนี่ย อันนี้เป็นงานมากเลยคุณลูกค้าเป็นงานมากเลย
โอ้ดู YouTube อยู่นะคะเนี่ย
ครับผม
ดู YouTube อยู่ค่ะ
ครับผมเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ
แต่ตอนนี้พี่ยาสั่งให้เปลี่ยนชื่อเป็นเชาเชา Channel
อ่า ชา Channel ไป นี่ดูจากเกาหลีนะคะเนี่ย
อ๋อเหรอครับ
อ่าเพิ่งมาเมื่อคืน
ตามฝากไปตามนะครับชื่อเชาเชา
ตามตามมาจากเกาหลีเลยนะคะเนี่ย
เชาเชาเชา Channel เพื่อน
ชาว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 
นี่ นี่ครับ เอกลักษณ์เขาอยู่เนี่ยพริกเขานะ มีหมูกระเทียมมีผัดถั่วมีเนี่ยฮะมีไก่ ไก่เครื่องในหน่อไม้เนี่ยมีหลายอย่าง มีร้านนี้ก็น่าสนใจนะร้านนี้สิบ ขนมปังสิบบาท มีฝอยทองมีมีหลายหน้านะร้านนี้ ธรรมดาเห็นเขาจะมีนมฮอกไกโดมีชาไทยนะฮะ ยังไม่ทันตั้งร้านดีฮะลูกค้าก็แน่นแล้วฮะร้านนี้สิบบาทสิบบาทเพื่อน ขนมปังเขาจะนุ่มมากร้านนี้ ขายสิบบาทสิบบาทถูกมากๆ
พี่อะไรอีกคะ ชิ้นรวมรวมกันก็ได้
มีมีตอนนี้มีกี่ไส้ครับ
ตอนนี้มีแปดแปด
แปดไส้เพื่อน มีอะไรบ้างครับ
เอาหมูพวกหมูหยองก็ได้ แล้วก็ไก่หยองได้เนาะ
ไก่หยอง
ใบเตยได้แค่นั้นจ้ะเอาเกียนนะคะห้า เจ็ดก็ได้เจ็ดก็ได้ หกเจ็ดชาไทยดีกว่าชาไทยชาไทย
เนี่ยแปดวันนี้มีเป็นแปดหน้าเพื่อน ตั้งร้านกันไม่ตั้งร้านตั้งร้านกันไม่ทันเลยเพื่อนเดี๋ยวไม่รบกวนแม่ค้าดีกว่า
จ้าจ้า
ร้านนี้นี่ แม่กาลเกตชาไทยใบเตยมีสองแบบ เนี่ยสังขยาเขาจะนุ่มมากแป้งขนมปังเขาจะนุ่มมากนะร้านนี้ นี่ครับ เค้กหน้านิ่มเจ้าใหม่เป็นเจ้าที่สามนะเจ้านี้ ชื่อเบเค้กกับปังเหรอ บายฝน อันนี้เจ้านี้มาจากลาดลี
ปังจากร้านราชบุรีนะคะดูก่อน
นี่ครับใหม่ราชบุรีเพื่อนๆเจ้าใหม่ล่าสุด
แวะดูก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะแช่ตู้เย็นนะคะฝากร้านด้วยนะ
เอามาวันเท่าไหร่ครับวันนี้มาเท่าไหร่เนี่ย
ยังไม่ได้นับเลยค่ะว่าเท่าไหร่
ประมาณประมาณ
ประมาณ เจ๊ยังไม่เห็นคลิปนะ สองพัน
สองพันชิ้นจะหมดแล้วเหรอมีแค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะน้องใหม่ค่ะ
สองพันชิ้นจะหมดแล้วเพื่อนๆร้านใหม่ล่าสุดนะชื่อร้าน
เค้กกระปังค่ะ
เค้กกับปัง
ราชบุรีค่ะ
เนี่ย เจ้าที่สามเพื่อนขายดีทุกร้านสองพันชิ้นยังไม่ยังไม่สิบโมงเก้าโมงกว่าจะหมดแล้วเพื่อน
ร้านถึงเจ็ดโมงค่ะ
รอบหน้าต้องขยายขยาย
ค่ะ
การผลิตแล้ว
ค่ะ
เนี่ยเพื่อนใกล้หมดแล้วครับสนใจใครมาก็มาลองมาชิมเจ้าใหม่ดู ประชันความอร่อยกันนะมาแข่งขันความอร่อยกันเพื่อมาทีเดียวได้ทุกได้ทุกแบบได้ได้หลายๆเจ้า ได้ทั้งจ๋อเบเกอรี่ได้ทั้งสุดติ่งได้ทั้งร้านปังปังเค้กกับปังนี่
ปังค่ะจากราชบุรี
ลาดลี ขอบคุณนะครับ
ทุกอย่างเลยค่ะ